กราบเรียนประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์ระวีมาศฉมาดลสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังธรรมใหม่นะครับ วันนี้กับผมจะขออนุญาตที่มาอภิปรายตำนานโฮปเวล นะครับสามสิบเอ็ดปีสำหรับตำนานโฮปเวล ประเด็นอยู่ที่ว่าจะจบเป็นแค่บทเรียนของประเทศไทยหรือจะเป็นอภิมหาค่าโง่ นะครับ ประเด็นปัญหาโฮปเวลนะครับเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ความชัดเจนก็คือมติครม.สิบเก้า กันยายน สามสิบสอง กำหนดให้มีการก่อสร้างรถไฟยกระดับสามช่วงระยะทางสิบสามกิโลเมตรเท่านั้น ปรากฏว่าท่านประธานครับ จาก สิบเก้า กันยา เพียงไม่กี่วันครับหกตุลาท่านมนตรีพงษ์พาณิชย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมตั้งคณะกรรมการพิจารณาโครงการลงทุนทางด่วนทางด่วนยกระดับแต่เปลี่ยนไปแล้วครับรถไฟและรถยนต์ ทั้งทั้งที่มติครม.เขียนรถไฟอย่างเดียว นอกจากนั้นไม่พอนะครับสี่วันครับหลังจากตั้งคณะกรรมการเนี่ยสี่วันเท่านั้นครับสิบตุลาสามสอง คณะกรรมการประชุมนัดเดียว จบครับมีมติ ให้ก่อให้ตั้งโครงการก่อสร้างชั้นหนึ่งเป็นรถไฟชั้นสองเป็นรถยนต์จากสามช่วงเปลี่ยนเป็นสี่ช่วง ระยะทางจากสิบสามกลายเป็น ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรแสดงว่ามติครม.ไม่มีความหมายครับเท่านั้นไม่พอนะครับจากสิบตุลาสามสองรวดเร็วปานกามนิตหนุ่มครับสิบหกตุลาหกวันเท่านั้นประกาศขายซองได้แล้วครับ ถ้าสมัยนี้ทำแบบนี้ต้องโอ้โหสุดยอดทำนะครับ แต่นั้นสิบหกตุลานะครับขายซองซึ่งมีบริษัทมาซื้อสี่ซองจากนั้นสิบห้ามกรามีการยื่นซองบริษัทเดียวครับคือบริษัทโฮปเวลโฮลดิ้งฮ่องกงนะครับ หลังจากนั้นก็มีประเด็นนะครับว่าบริษัทโฮปเวลฮ่องกงที่มายื่นเนี่ย เป็นโมฆะหรือไม่ เพราะการยื่นครั้งนี้นะครับ มีจุดที่น่าจะสงสัยว่าจะเป็นโมฆะอันแรกคือผิดระเบียบพัสดุปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด ครับเพราะเสนอราคาเจ้าเดียวถ้าตามกฎหมายต้องยุติแล้วเปิดประมูล ยื่นซองใหม่แต่นี้ต่อเลยครับ สองคือเสนอเกิน ที โอ อาร์ และมติครม.แต่กี้บอกนะครับว่าสี่ช่วง ขยายจากสิบสามเป็นยี่สิบสามแต่ว่าในการยื่นซองเนี่ยยื่นเป็นเจ็ดช่วงเป็น หกสิบสามจุดสาม กิโลเมตรครับ และมีประเด็นสำคัญก็คืออย่างนี้ครับว่า บริษัทโฮปเวลโฮลดิ้งฮ่องกงเนี่ยเป็นนิติบุคคลต่างด้าวณตอนนั้นนะครับประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่สองแปดหนึ่ง ลงวันที่ยี่สิบสี่พยห้าหนึ่งครับมีบัญชีขอระบุชัดเจนว่าห้ามนิติบุคคลต่างด้าวประกอบธุรกิจขนส่งทางบก แต่โฮปเวลเนี่ยเป็นนิติบุคคลชัดเจนแล้วไม่ได้ไม่ได้ยื่นขออนุญาตตามท่านที่ท่านพีรพันธ์ได้ให้ข้อมูลนะครับไม่ได้ยื่นขออนุญาตยกเว้น ดังนั้นก็เป็นประเด็นที่ว่าน่าจะโมฆะตั้งแต่การยื่นซองแล้วครับ ต่อมานะครับก็ยัง ทุริทุรังกันครับมติครม.ยี่สิบ มิถุนา สามสามตกลงให้กระทรวงคมนาคมไปทำสัญญากับโฮปเวลโฮลดิ้งฮ่องกง ซึ่งก็มีประเด็นนะครับว่า ให้ทำกับโฮปเวลฮ่องกงนะครับแต่ไม่ใช่ตอนนั้นยังไม่มีชื่อคำว่าโฮปเวลประเทศไทยเลยครับ คราวนี้สังเกตนะครับว่ามติครม.ให้ไปทำสัญญายี่สิบมิยอสามสามแต่ปรากฏว่าการเซ็นสัญญาถ้าปกตินะครับมิยอสามสามเนี่ย ถัดไปอีกพยานเดือนหนึ่งต้องเซ็นสัญญาแล้วครับปรากฏว่าไม่เซ็นครับเพราะว่า โฮปเวลฮ่องกงเป็นนิติบุคคลที่ไม่สามารถประกอบธุรกิจขนส่งได้ก็มีการยื้อกันครับปรากฏว่ามีการจดทะเบียนบริษัทโฮปเวลประเทศไทยครับเมื่อวันที่ห้าพยสามสาม ยื้อกันอยู่ สี่ห้า เดือน แต่ปรากฏว่าโฮปเวลประเทศไทยนะครับก็เป็นนิติบุคคลต่างด้าวเหมือนเดิมเพราะอะไรครับเพราะจำนวนหุ้น กับจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งสองเงื่อนไขต่างด้าวเกินครึ่งหนึ่งครับ และวัตถุประสงค์ข้อแรกนะครับก็คือ โฮปเวลประเทศไทยทำธุรกิจเดินรถไฟฟ้าชุมชนครับเดินเดินรถไฟชุมชนครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าก็ผิด ประกาศคณะปฏิวัติ สองแปดหนึ่ง ดังนั้นโฮปเวลประเทศไทยเองก็ไม่สามารถที่จะประกอบธุรกิจขนส่งทางบกได้เช่นกันก็เป็นประเด็นนะครับว่าการจดทะเบียนวันที่ห้าเอ่อวันวันที่ห้าพยเนี่ยผิดกฎหมายหรือไม่ ขั้นต่อมานะครับ พอจดทะเบียนโฮปเวลประเทศไทยเสร็จห้าพยปั๊บวันที่เก้าทำสัญญาเลยครับก็มีกระทรวงคมนาคมการรถไฟและโฮปเวลประเทศไทยครับเป็นผู้เซ็นก็มีประเด็นว่าเป็นโมฆะหรือไม่ตั้งแต่วันที่เก้าพยสามสามที่ทำสัญญา ประเด็นที่น่าสงสัยจะเป็นโมฆะก็คือหนึ่ง จดทะเบียนโฮปเวลประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็นโมฆะ สองครม.อนุมัติให้ทำสัญญากับโฮปเวลฮ่องกงแต่ นี่โฮปเวลไทยประเทศไทยเป็นคนทำสัญญา ประการที่สามก็คือการรถไฟไม่ได้มีในมติให้มาเซ็นเซ็นสัญญาด้วยก็เป็นการลงนามโดยพลการหรือไม่อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสงสัยว่าสัญญานี้เป็นโมฆะตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เอาละครับแต่หลังจากทำสัญญาแล้วอะไรเกิดขึ้นโฮปเวลไม่ทำอะไรครับ ในในสมัยต่อมานะครับ ท่านวินัยสมพงศ์ ก็เข้ามาเป็นรัฐมนตรีคมนาคมก็เรียกโฮปเวลมาเจรจาเร่งรัดให้ทำงานปรากฏว่าการเจรจาครั้งนั้นเขาก็ตัดสินใจทำครับตอกเสาเข็มรอพิพิธภัณฑ์ตอม่อที่ให้คนไทยเห็นทั่วทั้งประเทศเป็นเสาคาอยู่อย่างนั้นหลังจากนั้นปรากฏว่า ท่านวินัยสมพงศ์ก็ออกจาก รัฐมนตรีคมนาคมก็เป็นครม.ชุดอื่นมาทำงานแทนก็โฮปเวลก็หยุดครับ ครม.หลายชุดก็มีการเร่งรัดให้โฮปเวลทำงานแต่ก็ไม่ทำงานครับดังนั้นตั้งแต่เก้าพยสามสามที่เซ็นสัญญา ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก เพียงแต่หล่อตอตอหม้อหล่อหล่อเสาขึ้นเท่านั้นแล้วก็หยุดไปครับเพราะเบื้องลึกเป็นยังไงผมคิดว่าทุกคนก็รู้ครับว่ามันไม่คุ้มค่าการลงทุนครับ ดังนั้นต่อมานะครับสามสิบกันยายนสี่สิบครม.ก็มีมติว่าต้องบอกเลิกสัญญาโฮปเวลโดยให้เหตุผลว่าโฮปเวลผิดสัญญาข้อยี่สิบเจ็ดครับ แล้วหลังจากนั้นสิบสี่ตุลาก็ตั้งกรรมการพิจารณาการบอกเลิกสัญญา ก็พอดีครับพอตั้งกรรมการเสร็จแปดพยสี่สิบมีการเปลี่ยนรัฐบาลอีก พอเปลี่ยนรัฐรัฐรัฐบาลใหม่ รัฐมนตรีคมนาคมคนใหม่ก็ยื่นเข้าครม.อีกครั้งหนึ่งครับว่ายืนยันการบอกเลิกสัญญาตาม การผิดสัญญาของโฮปเวลข้อยี่สิบเจ็ดดังนั้นครม.ก็มีมติย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผิดสัญญาข้อยี่สิบเจ็ดเมื่อยี่สิบสามธันวาคมสี่สิบปรากฏว่าช่วงนั้นนะครับ ก็มีการ มีการล็อบบี้ รัฐมนตรีช่วยคมนาคมผลักดันให้มีการเปลี่ยนเหตุในการบอกเลิกสัญญาเป็น บอกเลิกสัญญาตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ ต่อมานะครับครม.ก็มีมติกลับอีกทีครับยี่สิบมกราคมครม.ก็มีมติให้บอกเลิกสัญญาตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบเจ็ดคมนาคมก็แจ้งยกเลิกสัญญากับโฮปเวลประเทศไทย ตอนนี้มีประเด็นที่ต่างกันสองประเด็นผมขออนุญาตที่จะยกมาว่าการบอกเลิกโดยการแจ้งว่าเขาผิดสัญญาข้อยี่สิบเจ็ด กับแจ้งบอกเลิกสัญญาตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ต่างกันยังไง ข้อแรกนะครับ การบอกเลิก สัญญาว่าโฮปเวลผิดสัญญาข้อยี่สิบเจ็ดเนี่ยโฮปเวลต้องรับผิดชอบต่อภาครัฐฝ่ายเดียวครับเพราะเขาเป็นฝ่ายผิดสัญญา โฮปเวลจะเรียกค่าเสียหายจากรัฐไม่ได้ โฮปเวลจะเรียกค่าใช้จ่ายงบอื่นที่จ่ายไปแล้วก็ไม่ได้อันนี้คือจุดสำคัญอยู่ที่จุดนี้ ส่วนการบอกเลิกด้วยเหตุกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะฮะคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายจะกลับคืนสู่สถานะเดิมเหมือนก่อนมาเซ็นสัญญา ดังนั้นผลประโยชน์ที่รัฐได้ต้องส่งคืนให้โฮปเวลดังนั้นตรงนี้แหละครับโฮปเวลก็สามารถจะเกิดประเด็นในการฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายคืนมาได้จากรัฐ เช่นเดียวกันครับผลประโยชน์ที่โฮปเวลได้รับก็ต้องคืนให้รัฐซึ่งอันนี้ก็ไม่มีประเด็นอะไรมากแต่เห็นข้อข้อแตกต่างกันแต่คำถามคือถ้ามันแตกต่างกันแบบนี้แล้วทำไมครม.จึงเปลี่ยนเหตุในการบอกเลิกสัญญาอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลปัจจุบันต้องดำเนินการต่อครับ ต่อไปนะครับก็คือ หลังจากที่ได้มีการบอกเลิกสัญญาไปแล้ว นะฮะบอกเลิกสัญญาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สี่หนึ่ง ที่จริงแล้วนะครับโฮปเวลประเทศไทยต้องเรียกร้องทันทีภายในเดือนสองเดือนสามเดือนปรากฏว่าไม่เรียกร้องครับ ผมคาดว่าณวันนั้นเขาอาจจะคิดว่าจบไปแล้วครับปรากฏว่านะฮะหลังจากนั้นเกือบเจ็ดปีครับ ยี่สิบสี่ พย สี่เจ็ดโฮปเวลประเทศไทยจึงยื่นหนังสือต่ออนุญาโตตุลาการเรียกร้องค่าเสียหาย หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ล้าน นะครับซึ่งก็มีประเด็นว่าอายุความตามพรบศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง สองห้าสี่สอง มาตรา ห้าสิบเอ็ด กำหนดชัดเจนว่าอายุความหนึ่งปีนับจากวันที่รู้หรือควรรู้ครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับที่ ที่อนุญาโตตุลาการต้องพิจารณาหลังจากที่โฮปเวลยื่นไปสี่ปีนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อนุญาโตตุลาการก็ชี้ขาดคดีออกมาว่าอนุญาโตตุลาการมีอำนาจรับข้อเสนอและอายุความสิบปีและตัดสินให้รัฐต้องจ่ายค่าเสียหาย เก้าพัน ล้านทั้งทั้งที่ยังไม่ได้สืบคดีเลยครับว่าเสียหายเท่าไหร่แน่นอน ต่อมานะครับพอเกิดตัดสินแบบนี้ปั๊บปีห้าสองครับรัฐบาลก็ฟ้องศาลปกครองกลางให้ถอนคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการ อนุญาโต หลังจากนั้นศาลปกครองกลางนะครับ ก็ได้มีคำพิพากษาเมื่อมีนาคมห้าเจ็ดคือหลังจากที่รัฐยื่นเข้าสู่ศาลปกครองกลางห้าปีก็มีคำตัดสินว่า คำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะอายุความหนึ่งปี นะครับพอตัดสินในมีนาห้าเจ็ดปั๊บ เมษาเดือนถัดไปโฮปเวลก็ยื่น คำอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุด หลังจากนั้นอีกห้าปีครับ ศาลปกครองสูงสุดก็ได้พิพากษาว่ารัฐต้องจ่ายเงินให้โฮปเวล สองหมื่นสี่พัน ล้าน นี่ก็คือ มันจะจบลงว่าเป็นตำนานอภิมหาค่าโง่ที่บั่นซบที่สุดของประเทศไทย เพราะว่าเขาผิดสัญญาแน่นอนเขาไม่ก่อสร้างแน่นอนเพียงแต่เราบอกเลิกสัญญาให้ถูกต้อง ให้รัฐไม่ต้องเสียหายแต่ทำไมเกิดเป็นแบบนี้ได้ดังนั้นผมมีข้อเสนอต่อท่านนายกรัฐมนตรีนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีข้อที่หนึ่งครับถ้าต้องการสอบสวน นะฮะ ขยายผลข้อเท็จจริงทั้งหมด ที่อาจจะทำให้เกิดการทุจริตมิชอบของผู้เกี่ยวข้องผมเสนอครับ ตั้งอาจารย์วิชามหาคุณมาเป็นหัวหน้าคณะทำงานดำเนินการสอบย้อนหลังเลยครับ ข้อที่สองดำเนินการตามกฎหมายกับผู้กระทำผิดในประเด็นนี้นะครับแล้วก็ดำเนิน การทางกฎหมายกับผู้กระทำผิดคือบริษัทโฮปเวลประเทศไทย ข้อที่สามนะครับ ยื่นเรื่องต่อศาลปกครองสูงสุดใหม่ด้วยการข้อมูลใหม่ที่หามาได้ทั้งหมดยื่นในศาลปกครองสูงสุดใหม่เพื่อจะพิจารณาตัดสินใหม่ว่าประเทศไทยไม่ควรจะผิดในเรื่องนี้ ข้อต่อไปครับก็คือการแก้ไขพรบอนุญาโตตุลาการซึ่งก็มีการยื่นญัตติและก็ยื่น พรบที่จะแก้ไขในในสภารอคิวอยู่ข้อที่ห้าแก้ไขพรบจัดตั้งศาลปกครองและวิธีการพิจารณาคดีศาลปกครองสี่สิบสอง ข้อที่หกปรับปรุงการทำงานของสำนักงานเลขาธิการครม.นะครับอันนี้เป็นข้อเสนอต่อท่านนายกต่อไปครับผมก็เสนอต่อไปว่าบุคคลที่ควรจะติดตามมาสอบสวน นะท่านนายกต้องเสนอตั้งคณะกรรมการมาสอบสวนคนแรกคือเลขานุการของ รัฐมนตรีมนตรีพงษ์พานิชเพราะรัฐมนตรีเสียชีวิตไปแล้วเอาเลขามาสอบสวนครับว่าคุณทำโครงการตอนแรกทำไมรวดเร็วมาก ทำอะไรอย่างไรมีการฮั้วกันอย่างไรข้อที่สอง คณะกรรมการดำเนินการโฮปเวลเมื่อหกตุลาสามสองครับเรียกกรรมการนี้มาสอบข้อที่สามเจ้าที่กรมทะเบียนการค้ากระทรวงพาณิชย์ นะฮะที่รับจดทะเบียนโฮปเวลประเทศไทยเมื่อห้าพยสามสามว่าจดทะเบียนได้อย่างถูกต้องต่อไปก็ควรจะเรียกผู้ว่าการรถไฟฮะในช่วงสามสาม สามสี่และสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ต่อไปก็คือ เชิญคณะกรรมการบอกเลิกสัญญาครม.สิบสามตุลาสี่สี่มาสืบตาว่ามันเพราะอะไรจึงมีการเปลี่ยนเหตุของการบอกเลิกสัญญาและกลายเป็นค่าโง่ต่อไปคือต้องเชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกระทรวงคมนาคมปีสี่สิบผู้เซ็นสัญญาบอกเลิกสัญญาแล้วก็สำคัญคือรัฐมนตรีช่วยครับ ผู้เปลี่ยนเหตุ ผู้ที่เป็นชนวนเปลี่ยนเหตุในการบอกเลิกเลิกสัญญาข้อแปดนะครับ เลขานุการคณะกรรมการคือคุณทวีศักดิ์ทองทองแพงครับ จะต้องเชิญมาให้ข้อมูลว่า เอ่อเพราะอะไร ถึงได้มีการเปลี่ยนแล้วก็ผู้แทนอัยการสูงสุดผู้ที่เป็นคนโทรบอกคุณ ทวีศักดิ์ที่เปลี่ยนเหตุนะครับก็ต้องเรียกมาสอบครับสุดท้ายนะครับ อธิบดีกรมพัฒนาธุธุธุรกิจและปลัดกระทรวงพาณิชย์ว่าเหตุใดจึงยืนยันว่าการจดทะเบียนของโฮปเวลประเทศไทยห้าพยสามสามถูกกฎหมายถูกจริงหรือไม่นะครับผมขอขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ